สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังเลิกเรียนนะครับสี่โมงครึ่งเราไปวันนี้ นะครับ ถึงห้าโมงกว่าเกือบเกือบ หกโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงที่เราไป นะครับ ก็ได้เห็ดมาประมาณนี้ครับ สุดยอดเลย จับจับดูในเกือบกิโลนะครับประมาณน่าจะได้อยู่ประมาณแปดขีดนะครับแปดขีดกว่า เราไม่มีตาชั่งที่บ้านนะครับ มาครับใครสนใจอยากกินแกงเห็ดมาได้เลยครับกำลังจะแกงกินเย็นนี้ครับมืดแล้วครับ ถ้าถึงบ้านมืดแล้วแกงครับวันนี้ อร่อยเลยครับน่าจะมีแกงแล้วก็ มีคั่วด้วยไหมอ๋อคั่วเกลือหอมๆ ครับอย่าลืมนะครับเพจ wangkham family นะครับ TikTok ขายดิบขายดี ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับเห็ดเผาะหนัง ครับครับ สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ
ล้างเห็ด ล้างเห็ดเผาะ
เออ ล้างเห็ดเผาะ
แล้วคนจะไปเรียกว่าก็นัด
แกงเนาะ
แกง
กันแล้วว่าจะไป
ป้าวันนี้นะครับนี่
ที่ดิน
ประมาณสองชั่วโมงเนาะ สองชั่วโมงถึงไหมประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนี่แหละ พี่ตั้นก็ได้อยู่ได้ได้หลายอยู่
ไปนำกัน
ส่งเราอยู่อะ
ไปนั่นกันบ่ได้ส่องแล้ว เห็นกับพันกันเอิ่นกันนะนะ
คือสิได้อยู่
ได้อยู่ดอก นะครับตอนจะออกมาผมมาได้อีกสองหมูบัด
เฮ็ดเฮ็ดแน่นั่น
หิมรถอยู่ไกลๆรถ
มีแต่แบบนี้นะ
บอกโอ้ย
มีแต่แบบนี้
พอเทพก็ว่าอยู่มีแต่หน่วยน้อยๆเพิ่นบอก
มีแต่แบบนี้ อ้าวขนาดเฮ็ดป่านะ
นี่ครับมันเฮ็ดกินแห่ก็หลาย
หินแห่มันเวลาฝนตกมาสักอะ
ครับมีแต่ดอกใหญ่ๆแม่ควายกินเนี่ยนะแม่ดอกใหญ่ๆนี่
พาไปเจ็บไปเจ็บ
ขัวใส่เกลือหอมๆเลย จักหน่อยแกงมันก็หลายอยู่ โอ้จะกินเมนูแกงแล้วก็คั่วด้วยครับเพื่อนๆหลังจากแกงมาหลายมื้อแล้วส่วนผสมของเราวันนี้ก็ได้ ยอดผักติ๋วนะครับมาแกงใส่ยอดผักสมขี้หมอนหรือสมพอดี ผมได้ผักหวานมาพร้อมครับ
แม่ว่ามันตายแล้ว
ผักหวาน
บอก
จากหม่องหาเห็ดเผาะแหละมีผักหวานพร้อม
อังกอก
ของแซ่บเราจะทำอาหารแบบอีสาน
เมื่อวานนี่ได้กบนึงได้ยังไปแกงใส่มันขึ้น่
แซ บๆแบบอีสานเนาะแกงใส่กระทะเลยบ่แม่ สั่งออกมาแล้วขาวสวยพี่น้องเลย ดูนะ ดอกเห็ดเห็ดอ่อนๆเนาะแม่
เอ้ยเก็บดอกใหญ่ก็อ่อนหน่อยก็อ่อน
เออ สุดยอดเลย เกือบโลพูดได้นี่นะ ได้อยู่ได้แปดขีด
ก็ได้
เนาะ
ได้
นะครับ ไปเก็บตามหลังเขาเขาเก็บก่อน เขาบ่คนภูเขาปันใดได้เลย
เขาเขาบ่เขาเขาบ่เขาป่าที่อัน
พอดูแล้วไอ้ไม่มีรอยเขี่ยเท่าไหร่
ที่เคลียร์นี่ ที่จะบนเก่าอัน
เออเขาเจ้าเขี่ยอยู่ฝากไฟใหม่ทั้งนั้น
รถด้วย
แตกแต่เล่นมาเขาเจ้าใส่ทั้งนั้น
มันมองทั้งบ่ทั้งบอลออกหลายๆบางผ่านอาจารย์ผัด
ไทย ไทยอำเภอกุสุมาลย์
อันบอลบอลแบบเฮาเกียร์นี่ก็มีได้หังไปเคลียร์บ่เห็นจักบ่
บอก ต้องบอกไฟใหม่อย่างเดียว
เออออกแต่บอลไฟใหม่อย่างเดียว
เอออันนี้รายการยุไปหมองเก่าละ
อ้าโขกเนาะกับโขกกวางเด้อขนาดคนเป็นสี่สิบห้าสิบยังบ่อยากทั่วไปโขก
ได้ดอก ได้ดอกใหญ่เป็นแถว โคกแปดร้อย
อืม
ไร่บะ
เป็นร้อยไร่ ก็ปลูกมันนี่ก็
โอ้ โอเคครับ
แต่ละสวนก็ แต่สวนใหญ่ๆปลูก
ตั้งหม้อเลยแม่ตั้งต้มน้ำกินเลยไหม
ปลูกใหม่
ต่อไฟ นี่แกงแล้วครับส่วนผสมก็จะมี เกลือมีปลาร้านะครับ พริกสดตำ
ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะเพราะว่าปลาร้าขวดมันหวาน
เนาะ น้ำปลาด้วยบอก
ปลาไม่ได้ใส่
น้ำปลาด้วยแต่ผงชูรสไม่ใส่นะครับเพราะว่า เราใส่น้ำปลาร้าอย่างดี
มันรอนี่หมดหมดหมดหน้าหมดเดี๋ยวไฟเข้ามา
นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับไม่รู้แบรนด์อะไรครับผม
ดูจะเป็นเมื่อนะ
ก็จะมีผักป่าก็จะมีผักหวานแล้วก็
อันนี้ติดปิดจะข้าวเนี่ยมันลงลงหน่อย
ผัก สมขี้ม่อนเลยครับบ้านบ้านเอิ้นสมพอดีเนาะ
ปิดในให้นะปิดแล้วก็ปิดในให้
โอ้สุดยอด
ไม่แกง
แมลงก็เยอะ
ก็ทานนะคั่วเนี่ยคั่ว
โอ้อันนี้เมนูอะไรครับคุณอ้อขั่วเกลือโอ
คั่วเห็ด คั่วเกลื้อเห็ด
ยพี่ละมันคัก
เห็ดคั่วเกลือ
หอมคักกับเชฟกระทะเหล็กของเรา เอาแม่มันสุกแต่เตียนี่
สุกแล้ว
โอ้มาชิมหน่อยชิมหน่อย
ต้มต้มอันนั้น
อันนี้ประเทศใช่ป่ะนี่
เอาเทจะเลย
เจ๊แสง อ่อน
โอ้ สุดยอดเลยครับผม เชฟกระทะ เอาขออันนั้นนะไปใช้ในจอกมาแทน
ด้วงน้อยเลย
อืมพี่เดี๋ยวผมชิมมาชิมตัวพี่ครับ
อ่ะ
กินแกงมาหลายมื้อแล้วผมอยากลองพี่นะครับ
ชิมดูแกงเอาน้ำไปจาง
นี่ถั่วหอมๆเลยพี่น้องแตกตุ้ยเลย
ว่า
เผ็ดมันอ่อน โอ้แกงไหม อืมหอมครับ
พอดี
ไปเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวครับโปรโมเตอร์ชิมมึงอยู่
อืม
ชิมกับชิมดอกง่ายๆเลยโปรโมเตอร์
เราได้สิปิดไฟด้วยนี่
นี่ครับ
แมงแมลงเมาส์นี่มีเข้าโคมไฟนะ
ชิมก่อนชิมก่อน
นี่ก็ น้ำน้ำ
แกงเห็ดเผาะแซ่บๆนะพี่น้องเด้อ
พี่ทำมันออกไปสักก่อนหน่อย
เดี๋ยวยังว่าอันให้ถ่ายๆ
อืม อืม
พวกมันปีว่าหล่นแล้วปีมันหล่นลงไปได้
ครับ โอเคครับ แมงเมาหลายเหลือเกินครับพี่น้องก็เลยปิดไฟกินข้าว
เอ้ยแต่พอพอเปิดแฟลช
เปิดแฟลชเอา
แมงเม่าก็มาแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะ
อืม
กินเร็วๆแล้วกินแข็งเวลา อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับพี่น้อง มาครับมา
ยังดีนะที่จอมตัวข้าวหมูข้าวหนูอยู่ไกลกับแฟลชมาก
พิกัดนครพนมนะครับเด้อ นะครับอือหือแกงเห็ดเผาะ
ข้าวผัดมีเหลืออยู่นะหนู
อืม
ในหม้อนะ
อะ
ข้าวผัดในหม้อเหลืออยู่นะ
ปีหนึ่งมันจะออกเขาเก็บบ่เกินสิบมือครับพี่น้อง ต้องเร่งเก็บ
บอกให้ห้องไม่ออกอ่ะ อันนั่งมาน้อยลงไปก็มานั่งเป็นเด็กสองสองขีดหรอก
เอามาหนึ่ง ไว้ครับใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ออกนักๆก็คือสกลนครแล้วก็ชัยภูมิ เห็นเขาเจ้าลงคลิป นะครับผม
ของหนูพวกเราไม่เคยออกอะ
สกลนครเนี่ยพอได้กินอยู่เป็นทุกปีครับ นครพนมไม่ออกครับ เพราะว่าคนบ่อนุรักษ์ป่าครับ
บ้ามันจะออก
ถ้าเห็นให้เห็นหน้าเบิดมีหมองเก็บเห็ดกิน ไม่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลครับ
ใช่ไหมว่าบอกแม่
เนี่ย ไปจังนะเป็นเป็นอะไรอยู่เนี่ย
อือหือ
บ่อยบ่
บิ๊กได้เห็ดพอดอกใหญ่เลยเอา ลูกเอา เอาตุ๊บเลยพี่พี่ คุณแม่
หนูกินหมดแล้วบอก
เอานะ
เอออืมข้าวผัดไหมลูก
เอาอีกไหมคะผ่านลูกในหม้อยังมีอยู่
น้องหนูอ่าหนูก็กินได้พร้อมกัน
น้ำแกงละ
พึกอย่าบังไฟ
อ่ะเป็นไงสดแล้วบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเป็นไง
น้ำแกง อร่อยไหม
เผ็ด
โอ้โหเผ็ด เผ็ด เด็กกินแกงน้ำน้ำนู่นนะลูก
น้ำน้ำ นะจ๊ะ
นี่ไง อืมเอาน้ำเย็นมันยิ่งเผ็ดลูก
อยากกินอะไรน้ำเย็นให้กินน้ำอันปกติ
กินขวมั่งเดี๋ยวลูก
อืม
ย่าก็ว่ากินได้แล้วปีตามกินน้อง
อืมแกงใส่ผักหวานดูนะพี่น้อง
อิ่มแล้วเหรอ
แกงใส่ผักหวานเด็ดๆเลย
ข้าวผัดเหลือตั้งเยอะ พรุ่งนี้มันจะบูดเลยพรุ่งนี้
อืม
อืม
นะเพราะว่ามันเป็นข้าวตั้งแต่เช้านั่นไง
นะ
พรุ่งนี้มันจะเสีย
อารมณ์เหมือนกับตอนเราเป็นเด็กกินอยู่ไฮอยู่หน้าบ่มีไฟฟ้าแล้วพี่น้องเด้อ แต่หมอแบทกินเนี่ยนะครับผม คักขนาดนี้ ลมฝนจังหน่อย
มีใครจะเติมข้าวไหม
มันเติม อืม แต่ก็เลยไปหาเห็นเสียมพี่หน่อยห้อยเสียมพี่หน่อย
โอ้ยหมดไหมน่ะ จะหมดไหมเอาไว้ก็กินก่อนถ้ามันหมดค่อยเอาใหม่
เอามาหน้าเนาะ มาหน้าน้องเลย ป้าให้เกาะ
ก็แปลกอยู่เนาะ
แม่กินแล้วนะ
มันก็คือห้อยเสียมอยู่เนาะ
เออ
เจ้าผู้ใดไปซักไว้เนาะอีเลยคือเลย
มันแนวมันนั่นน่ะ
อืม ไปหาน้ำกบใหม่ที่ถือไฟใหม่เนาะ
มันย่ามให้พอไม่ใช่มาจิ้มจิ้มจิ้ม
อืม
ไว้
จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยเป็นห้อยเสียม
ถ้ามองได้บ่มีห้อยเสียมมันก็บ่มี
มันมี คันสิว่าคนไปจิ้มก็บ่แม่นเนาะ
ว้ายเว้ยไปจิ้มไว้นะ
อืม
จิ้มนิดหน่อยเนาะ
อร่อยเนาะข้าวผัด
แล้วคุณมือไปซะไป
หรือว่า บอก
อืม
มันบ่อยากกินนั่น
หรือว่า
อืม
มันบ่อยู่ทางห้อยเสียม
ถ้าเราจะปิดไฟตรงนั้นแล้วก็เปิดแค่เปิดแฟลช
พี่น้อยก็บ่อยู่นำมนุษย์หรอวะ <laughs> พี่น้อยก็ไปเกิด
มันก็คงจะมาเยอะกว่านี้ใช่ไหมแม่
ใช่
เอาให้มันอยู่ตรงนั้นแล้วกัน
บ่เคยใหม่เห็นอยู่นะมีอยู่
เนาะ
บ่อย
อืม
มี
อืม ผักหวานก็อ่อนๆครับ หวานป่าแท้ๆเลยผมเด็ดอยู่หม่องเก็บเห็ดเผาะ
มันเลยพวกมันก็จะเป็นต่ำ
อืม
เรื่องนั้นนะคะไป ไม่ได้ อืมแซ่บอยู่ มาเพิ่มจานที่สองแล้วเพิ่ม
อืม นี่ครับเห็ดเผาะอ่อนๆพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ครับอ่อน
เป็นมันเป็นหนักมันหนัก
ว่าปีมึง
กินอีกแล้วมันแม่กินอีกแล้วไหม
ว่าปีมึงกินในหลายปีนี้ยังหลายติ
อืม ถือเวลากูปี
อืมสองปีแล้วมันอยู่บ้านปีดิปีเอ้ยปีเดียวเนาะหกปีเลยเนาะ
เขาจะเอาใหญ่เข้าไปถือบ้านแล้วละ
เพราะปีที่แล้วก็ย้ายมาพอดีเนาะเห็ดเพาะก็ออก
อืม อืม
อืม
อืม
ปีนี้ก็หกปี
อืม
หล่อตั้งหล่อปีพอดีอ่ามาน่ะ <coughs> หล่อปีให้พอออก
เนาะเพราะว่าปีที่แล้วไปหาเห็ดเพาะพอดี
อืมพี่น้อง
บ้านเฮาน่ะจะกินทุกอย่างนะ
ครับแซ่บ
เฮ็ดข้ามก็มี
เห็ดเผิ่ง
เฮ็ดปวกก็มีเฮ็ดละโงกก็มีอืมเฮ็ดอย่างหลายนะมีทุกอย่าง กบเขียด มีปลาอยู่
อืม
อืมที่นี่มันไม่เกี่ยวกับตรงไปหลาย
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวนักมาแข้งขาเขาแล้ว
ขอบคุณลูกเป็นไงบ้าง
อืมจานที่สอง
อันที่สองเลยอืมอร่อยแล้วลูก
อยากกินตั้งนานแล้วใช่ไหมฝีมือแม่
อืม
จะได้ไม่มี
เออถอดเสื้อกินได้เนาะบ่สุภาพอะไรกับครับขออภัยครับผม
<laughs>
นี่ครับ จับให้มันอ่อน
พ่อแต่พ่อไม่ใส่กางเกงด้วยนะ
อืม อืม พอใส่ผ้าขนหนูอยู่
พ่อก็แค่เซ็นเซอร์จบ
อืมไม่เลยไปหน่อยนะ แต่ใส่ผักหวานปลาปลาอีตูหอมหอม ใบส่งหิมอนอีกหรือว่าสมพอดี แซ่บคุณยอดตื้อได้พี่น้อง อืม
เนี่ยจะโคตร
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดเผาะแซ่บๆเห็ดเผาะหนังไปหามาเลยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของมันเลยแซ่บพี่น้อง
แกกินกับข้าวหลาย อืม
จังไดก็ฝากพี่น้องทั้งประเทศไทยประเทศลาว
เมื่อยก็เมื่อย <laughs> เมื่อยหรือว่าจิกเสีย
นะครับต่างชาตินะครับ พี่น้องทั้งยุโรปทั้งอเมริกานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่างๆก็มากินแกงเห็ดเผาะน้ำกันครับยังหาได้อีกอยู่ประมาณหามื้อครับพี่น้อง
เสียกินอย่าง นี่
จะสิไปอยู่ครับว่างๆไปเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไปอีกครับ
อาทิตย์นึงยังบ่เบิด มันยังหน่อยอยู่
กับหลังเลิกเรียนนะครับไปขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ